ไม่มีใครแก่เกินเรียน คำพูดนี้ยืนยันด้วยเรื่องของนุชอ่าเพราะว่านุชเนี่ยเป็นเพื่อนม หก ของพี่มด คิดดูนะ เพื่อนม หก ไม่ได้เจอกัน สามสิบ กว่าปี ต่างคนต่างแยกย้าย พี่มดเรียนวิศวะที่บางมดนะคะ อุตสาหการ ภาควิชาอุตสาหการ เห็นอย่างเงี้ย เรียนจบวิศวะ ส่วนนุชนะคะ ประภาสีนุชนี่นะคะ เรียนจบมช.แล้วก็เป็นเซลล์จนกระทั่งเป็น manager นะ คุมแบบโอ้โหตามตะเข็บชายแดนประเทศไทยนะคะ ประเทศเพื่อนบ้าน ยี่สิบแปด ปีกับประสบการณ์การเป็นเซลล์ของพี่นุช พี่นุชวันที่เจอกันนะคะ จากที่จากกันไป สามสิบ กว่าปีนะคะ สามสิบสี่ ปีมาเจอกันคือนุชลาออกจากงานค่ะ มาซ่อมร่าง เพราะว่าเป็นออฟฟิตซินโดรมปวดเมื่อยร่าง นุชก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องวิ่ง มีเป้าหมายจะวิ่งเดือนละร้อยกว่ากิโลนะคะ แล้วนุชก็ถามว่าพี่มดทำอะไร พี่มดก็เลยเล่าว่า เออ พี่มดเนี่ย เอ่อ มีสถาบันในการ พัฒนาแล้วก็สร้างที่ปรึกษาทางการเงินนะ นุชสนใจไหม นุชก็บอกว่าแต่นุชน่ะ เอ่อ ไม่ได้มีความรู้นะ ไม่ต้องมีความรู้ แค่ขอใจแล้วก็ โอ้โห เนี่ย มีใจมาก็โอเคแล้ว แล้วนุชก็ยังแถมได้มีเวลาในการดูแลสามี มีเวลาในการได้ออกกำลังกายเหมือนเดิม นุชก็เข้ามาเรียนในโครงการที่ปรึกษาทางการเงิน พวกเราเชื่อไหม นุชรักการเรียนรู้ ทุกอันนุชไม่มีข้อแม้ในการเรียนรู้ ทำให้นุชประสบความสำเร็จกลายเป็น นักวางแผนการเงินแถวหน้า อันเนี้ยมันจะไม่ภูมิใจได้อย่างไรคะ คนหนึ่งคนตั้งใจจะเกษียณ คนหนึ่งคนตั้งใจจะมาซ่อมร่าง แต่วันนี้คนหนึ่งคนมีประโยชน์กับคนรอบข้าง ไปบอกให้คนที่รู้จักได้ต้องวางแผนการเงิน นุชเองบอกว่า มด นุชเนี่ยมีเงินเก็บนะ แต่มันแต่พอเกษียณปั้งตัดสินใจออกจากงานมีแต่เงินออกไม่มีเงินเข้า วันนี้นุชก็เลยเดินสายบอกน้องๆที่นุชรู้จักว่าเราต้องวางแผน ถ้าเราวางแผนแล้วชีวิตของเราเนี่ยมันจะหัวเราะได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเกษียณ จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต นั่นแสดงถึงนุชกำลังไปสร้างความสงบทางใจให้กับคนรอบข้าง ในอาชีพที่ปรึกษาทางการเงิน